สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนกรกฎาคมค่ะ กับอาจารย์แพทนะคะ ที่จะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ จะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องของการงานของท่านนะคะ ว่าในเดือนกรกฎาคมนี้การงานของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะ การงานของท่านที่เกิดในราศีกันนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพเจ้าซูขึ้นมานะคะ ถือเป็นนิมิตหมายอันดีค่ะ ลักษณะงานของคุณจะประสบความสำเร็จ ถือว่าโชคดีตั้งแต่ต้นเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการติดต่อเกี่ยวพันกับการค้าต่างประเทศ อยู่ในเกณฑ์ที่ประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะคะ ถ้าคิดจะไปลงทุนเปิดตลาดใหม่นะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ มีคนคอยให้การช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ตลอดนะคะ คนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสของการเดินทางไปดูงานต่างประเทศด้วยนะคะ ถ้าไปในเดือนนี้ได้เนี่ยก็ถือว่าส่งผลดีค่ะ เพราะจะได้รับอะไรดีๆกลับเข้ามานะคะ มีคนคอยยกย่องชื่นชมคุณอยู่เรื่อยๆนะคะ ถือว่าการงานในเดือนนี้ค่อนข้างดีไม่มีเรื่องติดขัดอะไรนะคะ อยากจะรู้การงานของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรรับฟังได้นะคะ ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วก็กดโทรออก แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ